โดยท่านรับสั่งว่า ไปหาช่างปั้นมา แล้วเราจะไปไว้ที่คลองลัดโพ เป็นที่ที่ท่านทรงงานนะครับ ซึ่งส่วนต่างๆที่ความการทรงงานของท่านส่วนประกอบที่ หมายถึงการทรงงานของพระองค์ท่าน เวลาท่านเสด็จที่ไหนจะเห็นทุกครั้งที่ท่านเสด็จนะครับผมพระองค์ท่านจะมีเช่น แผนที่นะครับผมแต่แผนที่นี่นะไม่ใช่แผนที่ธรรมดาที่มีทั่วไป พระองค์ท่านจะเตรียมไว้เสร็จว่าท่านเสด็จตรงไหน ท่านจะมีจุดของท่านเสร็จ ที่ว่าท่านจะไปเสด็จตรงไหนและจุดไหนที่เป็นจุดสำคัญนะครับ ส่วนประกอบที่ พูดถึงการทรงงานก็คือ กล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องถ่ายรูปเนี่ยไม่ใช่โฆษณานะครับปกติแล้วเนี่ยท่านจะทรงใช้แคนนอนน้อยนักนะครับผมแต่กล้องถ่ายรูปอันนี้มินอต้าครับ
นะครับที่ได้มามีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมที่ดีๆของโดยเฉพาะยิ่งของ ทางพื้นที่ King Power นะครับสิ่งที่จัดสร้างกันในวันนี้นั้นนะครับเป็นพระบรมรูปหล่อจำลองนั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้น น่าที่จะมีความสุข ซึ่งความสุขของเรานั้นก็คงจะ ถ่ายทอดให้ถึงพระองค์ท่านว่าพวกเรายังคงระลึกอยู่เสมอว่า พระองค์ได้ทำอะไรให้กับ แผ่นดินแห่งนี้บ้างนะครับ นั้นสิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ คนในพื้นที่นี้ คนในพื้นที่นี้ได้ระลึกถึงพระองค์ท่านได้นั้นผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีทั้งหมดแล้วก็เป็นการทำด้วยจิตใจของพวกเราทุกคน การทำสิ่งใดก็ตามถวายพระองค์ท่านนั้นถ้าทุกคนทำด้วยจิตใจ ทำด้วยความจงรักภักดีทำด้วย น้ำใสใจจริง ผมว่ามันก็คงจะทำให้แผ่นดินนี้มีความสุขสงบสุขไปได้อีกยั่งยืนนานแล้วก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้พระองค์ท่านนั้นทรงมีความสุข ท่านไม่เคยทรงเรียกร้องอะไรจากพวกเราเลยแม้แต่อย่างเดียว วันนี้ผมในฐานะที่เป็นผู้นำของกองทัพ ซึ่งพี่ๆผู้บัญชาผมก็ถ่ายทอดมาตลอดถึงเรื่องความจงรักภักดีถึงเรื่องการที่พระองค์ทรงเป็นจอมทัพ เพราะฉะนั้นทหารทุกคน พร้อมที่จะสละชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อพระองค์ท่านนะครับ